สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับพบกันอีกครั้งในรายการ MFK Club นะครับรายการเกี่ยวกับน้ำหอมสำหรับแฟนๆและเพื่อนๆที่ชื่นชอบในน้ำหอมแบรนด์ MFK หรือ Maison Francis Kurkdjian เหมือนกันกับผม ในเทปนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับกลิ่นของน้ำหอมอันนึงซึ่งมันไม่ใช่น้ำหอมสำหรับฉีดตัวนะครับมันเป็นน้ำหอมสำหรับฉีดห้องมันเป็นน้ำหอมสำหรับทำเทียนของ MFK เจ้ากลิ่นนี้มีชื่อของมันว่า Mon Beau Sapin นะครับเป็นอะไรที่เราไม่เคยได้ยินเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำหอมที่อยู่ในคอลเลกชันขายเอาไว้ฉีดตัวนะครับแต่มันอยู่ในคอลเลกชัน gift set ขนาดยักษ์ใครเคยเห็นกล่องขาวๆใหญ่ๆนะครับบางคนก็เรียกว่าเป็น calendar set เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนนับถอยหลังนะครับแบบก็ค่อยๆเปิดมาวันละช่องวันละช่องแล้วก็จะมีของขวัญมีผลิตภัณฑ์ของ MFK อยู่ในนั้นกล่องนี้เนี่ยเห็นว่าราคา 40,000 กว่าบาท <laughs> เป็นของขวัญขนาดใหญ่มากนะกล่องนี้ในกล่องนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำหอมหลายตัวนะครับมี724ผมเคยเห็นนะน้องก็เปิดให้ดูนะแต่ละช่องไฮโซเกินนะมี540มีผลิตภัณฑ์หลายแบบมันจะมีเทียนด้วยนะครับแล้วก็ผมพบว่ากลิ่นของมองเบอร์ซาแปงเนี่ยมันจะเป็นเทียนแต่ใน set เนี้ยมันจะมีเป็นหลอดแบบ 11 ml ใช้กับตัวกลักของเขาหรือตัว trotter ได้พอดีเลยนะฮะ 11 ml นะขวดนี้นะมันจะมีมองเบอร์ซาแปงอย่างเงี้ย2ขวดนะครับก็โชคดีมันมีตัว tester นะครับให้ทดลองดมว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะอยู่นี้แหละครับนะครับมองเบอร์ซาแปงนะครับก็คือกลิ่นนี้ <laughs> ได้มาไม่ได้เอามาฉีดตัวนะเขาบอกว่าไอ้น้ำหอมหลอด 11 ml 2 หลอดเนี้ย ก็เอาไว้สำหรับฉีดห้องฉีดเตียงอะไรเงี้ยครับแบบฉีดในห้องใช้แบบปรับอากาศอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะว่ากลิ่นของมันเป็นยังไงนะมาพูดโน้ตกันก่อนไปลองหาข้อมูลมานะครับก็ไม่ใช่จากเว็บของ MFK นะเพราะว่าใน MFK คือพยายามกดหาไม่เจอโน้ตนะครับแต่ว่าไปเจอจากเว็บต่างชาติอื่นที่ขายเทียนของเขาก็รู้สึกว่าโน้ตจะมีพวก เรซินมี amber แล้วก็มีไม้แล้วก็คำบรรยายของกลิ่นนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนเป็นกลิ่นของต้น christmas อะไรแบบนี้นะครับต้นไม้ก็จะเป็นแบบ wood แต่ว่าต้องเรียกว่ากลิ่นมันสบายๆมากนะ เวลาเราพูดถึงกลิ่นไม้ถ้าเรานึกถึงซีด้าก็คือหนักถ้าเราพูดถึง sandal ก็คือหวานใช่ไหม มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ เอาว่าความรู้สึกที่ผมได้ดมกลิ่นเนี่ยผมรู้สึกยังไงดีกว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นสะอาดนะครับ ผมรู้สึกนึกถึงพวกน้ำยาซักผ้าหรือว่าอัลดีไฮด์นิดๆแต่ไม่แรงเท่ากับใน724นะแค่นิดเดียวนะครับรู้สึกกำลังดีสะอาดนะครับเป็นกลิ่นที่ดีนะครับแล้วก็รู้สึกถึงความไม้นิดๆนะครับพอให้มันมีมาตัดเลี่ยนแล้วก็มีความหอมหวานรู้สึกนึกถึง กุหลาบ นะครับหรือไม่ก็เป็น Orange Blossom นิดๆให้แบบมีความมี floral นิดหน่อยเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าผ้าซักใหม่อ่ะผ้าปูเตียงผ้าคลุมเตียงเนี่ยจะไม่หอมขนาดนี้มันจะแค่รู้สึกสะอาดอันนี้นอกจากความสะอาดแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมใส่ลงไปเพิ่มด้วยมันดูแบบมันดูดีมากนะครับ พูดว่ามี amber แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า amber เขาก็ไม่ได้รุนแรงไม่ได้แบบอย่านึกไปถึงกลองซัวไม่ได้ขนาดนั้น มันเป็นกลิ่นสะอาด แล้วก็มีความไม้นิดๆดอกไม้หน่อยๆให้กำลังละมุนละมุนกลิ่นเบาๆมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วน้ำหอมที่พยายามจะทำคอนเซปต์แบบนี้ ผมก็เขาเห็นว่า อย่าง Aqua Universalis ก็คอนเซปต์นี้ผ้าซักใหม่สะอาดนะครับก็จะมีความดอกไม้ขาวค่อนข้างชัดเจนนะครับความมัสแต่อันเนี้ย Mon Beau Sapin เนี่ยมันได้อะผมว่ามันได้กว่า มันรู้สึกว่าเป็นผ้าซักใหม่จริงๆแล้วก็เป็นผ้าสะอาด projection เขาก็ไม่สูงนะครับไม่ฉุนสบายมากเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ มันอยู่ใน set ที่แพงมากผมก็เลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟังให้กับแฟนๆคนที่ชื่นชอบในแบรนด์ MFK เหมือนกันกับผมนะครับยังไงก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องและกดกระดิ่งไว้จะได้ทราบเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และพบกันใหม่กับรายการ MFK Club คอนเทนต์น้ำหอมสำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์ MFK แบบเดียวกันนะกับผมเจเจริญในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ